สวัสดีชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะครับ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสดคนมีคู่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ประจำช่วงปักษ์แรกนะเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ หรือว่าช่วงก่อนวาเลนไทน์นั่นเองนะ เรามาดูตัวตนคนโสดกันก่อนดีกว่าว่าคนโสดชาวราศีสิงห์นะครับ ในช่วงปักษ์แรกกุมภาพันธ์นี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร9ถ้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าแล้วจะมีใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ไหม จะมีใครบางคนเข้ามาแก้โสดให้คุณไหมในช่วงนี้2เหรียญ ขอดูแนวโน้มก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยดูกัน ขอดูแนวโน้มนะฮะของคนโสด ในช่วง ภาพรวมสิไม่ใช่แนวโน้ม ขอดูภาพรวมของคนโสด ในช่วงปักษ์แรกกุมภาพันธ์ 2564 โอเค นะครับ คือบางคนนะครับอาจจะเป็นคนโสดที่ไม่ได้โสดสนิทนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ อาจจะราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ได้ทั้งนั้นนะครับ อาจจะมีคนที่คุยอยู่ในความสัมพันธ์แบบคุยแบบยังไม่ได้จริงจังนะ คือแบบ ทักมาก็คุยโทรมาก็คุยแต่แบบยังไม่ได้ให้แบบความสัมพันธ์อะไรมากมาย หรืออาจจะยังไม่ได้พบเจอกันหรือยังไม่เคยไปเดทกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่จัดอยู่ในเป็นสถานะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะ เอาละ มันอาจจะมีความถ่วงดุลในตัวคุณเอง เพราะว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะมีคนเข้ามาเยอะด้วยนะ9ถ้วยนะครับ หรือถ้าบางคนไม่ได้มีคนเข้ามาเยอะ อาจจะแบบมีคนทักมาหาเยอะ อาจจะมีแบบคนทักเข้ามาคุยบ้าง อย่างน้อยๆก็ต้องมีสักประมาณ2ตัวเลือกเป็นอย่างต่ำนะครับ ก็คืออาจจะมี2ช้อยในความสัมพันธ์นี้แหละ แล้วก็คือ คุณจะต้องถ่วงดุลอารมณ์ถ่วงดุลความรู้สึกของตัวคุณเองด้วยนะในช่วงนี้ เพราะว่าการที่มี ภาพรวมขึ้นมานะครับ ภาพรวมในช่วงนี้ออกมาเป็น3ไม้เท้าเนี่ย มันก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้อง ไม่อยู่กับที่ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยๆ แล้วก็คุณยังไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปโฟกัสให้ใครทั้งนั้นนะครับ ทีนี้ เรามาดูแนวโน้มนะ แนวโน้ม เรามาดูแนวโน้มกันหน่อยว่าแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะ ในช่วงปักษ์แรกกุมภาพันธ์ 2564 นี้สำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์นะครับ1ดาบ 1ดาบขึ้นมา มันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้น คุณอาจจะเลือกนะครับ ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ ในระยะเวลาอันใกล้นี้ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นช่วงใกล้ๆกับวาเลนไทน์นะ คือการเลือกเนี้ยอาจจะเป็นการเลือกที่ เป็นช้อยใดช้อยหนึ่งในชีวิตคุณที่มีเข้ามา หรือคุณอาจจะ เลือกที่จะอยู่กับตัวคุณเองไปก่อนก็ได้ แต่ขอขยายนะครับ ขอเปิดอีกสำรับหนึ่งนะครับ ขอดูหน่อยแล้วกันว่าการที่เป็น1ดาบออกมาแบบนี้ มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น กับคนโสดชาวราศีสิงห์ การเดินทางนะครับอย่างที่บอกนะครับมี6ดาบขึ้นมานะจากที่เมื่อกี้นะครับในภาพรวมมี3ไม้เท้านะแปลว่าคุณต้องเดินทางไกลไปที่ไหนสักที่นะ อัศวินนะครับอัศวินเหรียญนะครับ คือนอกจากที่ว่าคุณอาจจะคุยอยู่กับอาจจะไม่ได้คุยกับคนแค่คนเดียวนะอาจจะคุยกับมากกว่า2คนหรือคุยอยู่2คนเนี่ยแล้วก็อาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินได้ด้วยก็เป็นพฤษภกันมังกรนะครับแล้วนอกจากความหมายที่เป็นพฤษภกันมังกรเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้มีใครที่อยู่ในราศีนี้แต่ว่าเป็นคนคุณเป็นคนที่มีคนอื่นคุยอยู่นะหรือว่ามีคนเข้ามาคุยอยู่ตอนนี้แต่ไม่มีธาตุชาวธาตุดินอะไรเลยนะ ก็ นะครับก็ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีใครบางคนรอคุณอยู่นะ ในช่วงนี้ แล้วยังไงต่อ ใช่มีใครบางคนที่รอคุณอยู่แล้วคุณก็รู้ว่าเขาเนี่ย หยิบยื่นความรักให้คุณมาสักพักแล้วนะครับมันถึงได้มีหนึ่งดาบขึ้นมานะเป็นการตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใครบางคนนะครับ ที่คุณอยู่ในความคุยอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เพื่อที่จะมา step up นะมาเป็นคนที่ อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ชัดเจนนะครับอาจจะยังไม่กระโดดข้ามขั้นไปเป็นแฟนแต่ถ้าเกิดว่าบางคนคิดว่าเรียนรู้กันมานานพอสมควรก็อาจจะมีบ้างนะที่แบบกระโดดข้ามขั้นไปเป็นแฟนเลยแต่ในที่นี้นะครับคิดว่าคุณจะ ยอมรับเดทนะยอมรับเดทเพียงแต่ว่าการไปเดทครั้งนี้อาจจะต้องมีการเดินทางมาหากันไม่คุณไปหาเขาก็เขามาหาคุณนะครับเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้นะแล้วทีเนี้ยมันก็เป็นไปได้ว่าการพบกันครั้งนี้จะทำให้คุณตัดสินใจนะครับตัดสินใจที่จะคบหาดูใจกันหรือว่าอยู่ในสถานะที่มันมีการพัฒนามากขึ้นนะสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงปักษ์แรกนะ เดือน กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะครับ ขอดูตัวตนคนมีคู่นะครับ ชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ในช่วง 1-14 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ คนมีคู่ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆขอดูตัวตนของคู่ของคุณชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนมีคู่ประจำปักษ์แรก 1-14 กุมภาพันธ์ 2564 นี้6 ดาบ ขอดู ภาพรวมความสัมพันธ์ ในช่วง 1-14 กุมภาพันธ์ 2564 สำหรับคนมีคู่ชาวราศีสิงห์ Lover ก่อนจะไปดูแนวโน้มนะฮะเรามาพูดกันก่อน ในตำแหน่งนี้อาจจะเป็นเรื่องราวที่สลับกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขานะแต่ในที่นี้ผมจะอ่านในลักษณะที่เป็นของตัวคุณไปก่อนนะครับ ก็คือว่าสามดาบขึ้นมาในตำแหน่งของคุณตรงนี้คุณอาจจะมีเรื่องเสียใจหรือเจ็บช้ำน้ำใจมาก่อนหน้านะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่นะครับ คู่ของคุณตัดสินใจที่จะเดินห่างออกไปจากคุณนะสำหรับบางคนบางท่านนะครับ แล้วการมีเลเวอร์ขึ้นมาตรงนี้ ยังไม่เคลียร์นะเดี๋ยวจะขยายให้ยังไม่เคลียร์ว่ามีใครบางคนนะครับแอบไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับคนอื่นหรือเปล่าเพราะการมีเลเวอร์ขึ้นมามันไม่ได้แปลในความหมายด้านดีที่แปลว่าเป็นคู่รักอย่างเดียวนะครับมันแปลว่ามีคนอื่นถ้าคุณเป็นคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยถ้ามีเลเวอร์ขึ้นมามันแปลว่าใครบางคนที่เป็นคู่กันอยู่เนี้ยที่คบหาอยู่กันอยู่เนี้ยอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์และอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วเกิดขึ้นกับบุคคลอื่นได้ด้วยนะ งั้น เรามาขอ ขยายไม่ขยายมาดูขอดูเหตุการณ์กันหน่อยว่า เพราะเหตุใดถึงมีสามดาบขึ้นในตำแหน่งของคุณชาวราศีสิงห์ ในช่วงปักษ์แรก 1-14 กุมภาพันธ์ 2564 ควีนถือไม้เท้า สองดาบ หนึ่งเหรียญ ในที่นี้นะครับมีใครบางคนในความสัมพันธ์ไม่คุณก็เขานะไม่คุณก็คู่ของคุณนะครับ ทำงานอย่างหนักมากเลยและไม่มีเวลาให้กัน มองมุ่งหาแต่ความ สำเร็จของตัวเองนะครับมองมุ่งหาแต่ความสำเร็จของตัวเองแล้วก็จริงๆก็คือมองไปถึงความสำเร็จของ ครอบครัวหรือว่าถ้าเป็นชีวิตคู่ก็คือเป็นชีวิตคู่การแต่งงานด้วยนั่นแหละ จนไม่ได้มาสนใจอีกคนหนึ่งซึ่งเขาอาจจะมีเวลาว่างมากกว่านะครับสองดาบตรงนี้นะเขาอาจจะมีใครบางคนเข้ามานะครับเขาอาจจะมีใครบางคนเข้ามา โดยที่คุณเองเนี่ยคุณอาจจะโฟกัสเรื่องงานมากเกินไปหรือว่าคุณอาจจะไม่มีเวลาให้เขาจนคุณ ปล่อยปละละเลยนะครับห่างเหินในความรู้สึกกันออกไปนะครับแล้วเขารู้สึกว่า งานนี้มันเป็นโอกาสของเขาหนึ่งเหรียญขึ้นมาตรงนี้ผมไม่ได้สื่อถึงเรื่องเงินเพราะเราไม่ได้คุยกันเรื่องการงานการเงินตรงนี้นะเราคุยกันเรื่องของความรักหนึ่งเหรียญขึ้นมานะครับจะไม่สรุปธาตุนะว่าเป็นอะไรแต่จะบอกว่าในเรื่องของอารมณ์ความสัมพันธ์ความรู้สึกตรงนี้การที่มีหนึ่งเหรียญขึ้นมานะครับคนที่มีคนเข้ามาหาเขารู้สึกว่าเหมือนเขาได้รับโชคหรือได้รับโอกาสบางอย่างที่เขาจะได้ เหมือนกับว่าไปใกล้ชิดกับใครคนหนึ่งหรือว่ามีคนมามอบอะไรให้เขาบางอย่างผมพูดอ้อมๆแบบนี้ก็แล้วกันแล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีโชคตรงนี้เขาก็เลยคว้าเอาไว้ในขณะเดียวกันเขาไม่ได้หันกลับมามองคุณเลยว่า คุณจะรู้สึกยังไงนะครับเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับ ตัวคุณเองอาจจะ รับรู้แล้วนะครับด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะครับ ขอขยาย3ดาบก่อนนะ ขอขยาย3ดาบให้ก่อน ขอขยาย3ดาบฝั่งตัวคุณชาวราศีสิงห์ ในช่วงปักษ์แรก1-14 กุมภาพันธ์ 2564คุณเลือกที่จะกลับมารักตัวเองนะเพราะคุณรู้แหละไม่ใช่คุณไม่รู้เพราะการกระทำครั้งนี้อาจจะไม่ใช่การกระทำแบบเนียนๆแต่ อาจจะเป็นการที่ ทำแล้ว มันปิดไม่มิดมันไม่ได้ถึงขนาดโป๊ะมันไม่มีการปิดไม่มิดนะว่ากันง่ายๆ คุณอาจจะมาเจอพบเจอได้โดยง่ายว่าคู่ของคุณไม่ได้เหมือนเดิมซะแล้วนะครับแล้วขอขยายเลเวอร์สิ เราจะข้ามสำรับไปเลยนะเนี่ย โอเคนะครับ3เหรียญนะมีคนเข้ามาสนใจเขาจริงๆนะตรงนี้ที่เราขยายกันตรงนี้นะตัดสินใจเอาอีกสำรับมาขยายเพื่อดูนะครับว่าแนวโน้มจะสอดคล้องกันหรือไม่นะ คราวนี้ คุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนมาสนใจอยู่นะครับแต่ว่าคุณก็ยัง จำเป็นจะต้องทำสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบต่อไปมันอาจจะทำให้เปิดโอกาสให้เขาไปมีความสัมพันธ์กับใครบางคนได้โดยง่ายในที่นี้เหตุการณ์อาจสลับกันได้นะครับเราจะไม่ปักปำใครกันทั้งนั้นนะขอแค่ให้ดูกันไว้นะครับเพื่อ ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดนะครับหรือถ้าผม <coughs> ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดเนี่ยนะ ก็ขอให้สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทันนะครับแล้วก็กลับไปดูแลใจใส่คนที่ตัวเองรักนะครับแล้วคนอื่นเข้ามาแทรกได้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันคลิปนี้มันออกไปหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะครับขอให้คุณมีสตินะครับแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองอยู่กับตัวเองให้ได้นะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันดีกว่าว่ามันในเมื่อมันออกมาเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นยังไงในช่วง ปักษ์แรกกุมภาพันธ์ 2564 สำหรับคนมีคู่ชาวราศีสิงห์ จะมีการใช้อารมณ์นะครับยุ่งเหยิงวุ่นวายนะหลังจากที่คุณ พบเจอเหตุการณ์นี้แล้วนะครับห้าไม้เท้าขึ้นมานะเพราะฉะนั้นนะอย่างที่บอกนะมีสตินะและอย่าไปต่อเรื่องต่อความอะไรนะครับถ้ายังไม่ถึงขนาดเป็นครอบครัวกันแต่งงานกันนะครับเป็นแฟนกันเฉยๆนะ อาจจะ ถ้าเขามูฟตัวออกไปถ้ากรณีที่อยู่ด้วยกันแล้วถ้าเขามูฟตัวออกไป แนะนำว่าให้คุณพยายามมีสติอยู่กับตัวเองให้ได้รักตัวเองนะครับเหมือนอย่างที่อีกสำรับขึ้นมายืนยันเมื่อกี้นะแล้วก็ปล่อยให้เขาไปนะครับไปตามทางของเขาอย่าไปวุ่นวายอะไรเพราะบางทีคุณอาจจะคู่ควรกับอะไรที่มันนิ่งมากกว่านี้ได้นะครับส่วน ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับมี โซ่ทองคล้องใจอะไรกันเรียบร้อยแล้วเหตุการณ์นี้นะครับถ้าเกิดว่า เป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้นะครับใจเย็นๆนะครับมองหาทางออกให้ตัวเองก่อนในการแก้ปัญหานี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาของปักษ์หน้านะครับเดี๋ยวเวลาของปักษ์หน้านี่ก็ได้ให้สัญญาไว้แล้วว่าจะไม่หนีหายไปไหนแล้วนะสำหรับการทำ YouTube ตรงนี้นะก็ จะมาอีกทีในช่วงก่อนวันที่16อย่างแน่นอนนะครับก่อนวันที่16กุมภาพันธ์นะยังไงยังไงก็จะมาให้ทันกันนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มีคู่นะครับ ตอนนี้นะถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้อาจจะไม่ตรงกับใครทุกคนนะครับเป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะเกิดกับใครแค่บางคนเท่านั้นที่มี จิตสัมพันธ์กันมาเจอคลิปนี้เข้านะครับก็ขอให้แก้ปัญหาได้ด้วยสตินะแล้วก็อยู่ ด้วยตัวเองให้ได้รักตัวเองให้เยอะๆนะครับ คราวนี้เรามาดูคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าขอดูตัวตนคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำช่วง ปักษ์แรกกุมภาพันธ์ 2564 อัศวินถือถ้วยนะครับ มอบความรักให้ใครเอ่ย ขอดูคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ในช่วงปักษ์แรกกุมภาพันธ์ 2564 1-14 กุมภาพันธ์เป็นยังไง หนึ่งไม้เท้ามีการเริ่มต้นอยู่ตรงนั้น แล้วภาพรวม ในปักนี้ล่ะจะเป็นยังไงครับคนที่สถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีสิงห์ 1-14 กุมภาพันธ์ 2564 Strength มีใครบางคนเป็นคนยอมและมีใครบางคนในความสัมพันธ์นี้เป็นผู้คุมเกมแน่นอนว่าลักษณะนี้ถ้าไม่อ่านแบบสลับกันหรือไม่อ่านแบบไวเวอร์ซ่านะครับ ตัวคุณเองอ่ะเป็นฝ่ายยอมชาวราศีสิงห์ ตัวคุณเองเป็นฝ่ายยอมเป็นฝ่ายที่แบบอะไรเอะอะก็เปเอะอะอะไรก็ให้เอะอะอะไรก็ยอมอะไรเงี้ยให้กับอีกคนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟก็ได้นะเมษสิงห์ธนูนะ ก็คือเป็นอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟเหมือนกันก็ได้หรือถ้าไม่ใช่ชาวราศีธาตุไฟเขาจะมีลักษณะที่เขาชอบเป็นคนที่ นำเหตุการณ์ควบคุมเหตุการณ์ในความสัมพันธ์นี้นะครับ Strength ขึ้นมานะครับเป็นการบอกภาพรวมอยู่แล้วว่า จะต้องมีใครคนหนึ่งยอมและใครคนหนึ่งเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะครับและขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนมีสถานะไม่ชัดเจนนะครับในช่วงปักษ์แรกกุมภาพันธ์ 2564 1-14 กุมภาพันธ์ นี้หน่อยนะ โอเค Ace of Cups นะครับมหาดเล็กถือถ้วยนะมันเริ่มมีความรักเล็กๆนะครับจากคนทั้งคู่ซึ่งตอนแรกความรักนี้อาจจะเริ่มที่ตัวคุณนะครับไปหาตัวเขานะครับเขาถึงอยู่ในสถานะที่อยากจะเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์หรือปฏิสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับแล้วก็Ace of Cups ขึ้นมาเป็นการยืนยันว่ามันเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกันเกิดขึ้นมาแล้วล่ะสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับอันนี้ก็เรียกว่า ภาพรวมดีแล้วจะไม่ขยายให้เยอะเรื่องไม่ขยายให้มากความนะเพราะว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอให้เป็นวาเลนไทน์ที่ผ่านไปได้ด้วยดีไม่ว่าคุณจะได้ขยับความสัมพันธ์หรือไม่ขยับความสัมพันธ์ก็ตามนะครับขอให้เป็นเหตุการณ์ที่ เรียบร้อยนะครับ สำหรับในช่วงนี้นะของชาวราศีสิงห์ที่มีสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้ใครผ่านมาเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนที่อยู่ในราศีเดียวกันที่คุณคิดว่ามีประโยชน์กับเขานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้ด้านล่างนะครับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะครับมีแพ็กเกจดูดวงส่วนตัวหลายแพ็กเกจนะครับแอดมาถามกันได้ตามไลน์ดีที่ให้ไว้ในช่องคำบรรยายหรืออาจจะขึ้นอยู่ตามมุมจอตรง ในจอส่วนใหญ่จะเป็นข้างล่างซ้ายนะครับที่จะขึ้นไว้ให้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับชาวราศีสิงห์สวัสดีครับ